มาเด้อเนาะทุกคนอ่ากินข้าวเช้านำกันเด้อเนาะอ่ามื้อนี้นะว่าแล้วก็นอนเฮือนเนาะหาบ่ได้ออกไปนาก็เลยซื้อนะอ่ากับข้าวนี่แหละอ่าก็จะเป็นทางอนนาผัดกะเพราหมูสับเนาะ
แต่แช่แพ้ดิ
มา
โอ้ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เอา
เอา อ๋อขอบใจบ่าวจิต
เจ้าขอข่อยแล้วบ่
จะโอ้ยเด้อนี่
แม่นบ่
จะว่ามาเด้อป่ะ
ยังบ่ทันเอิ้นเด้
จะว่ามาเด้อเบิ่งคนมา
ข่อยเป็นคนซื้อได้เจ้ากินก่อนได้บ่
ฮะสู้ข่อยก็อยากกัน
มามา
หืม
โอ้ยให้ไข่ดาวนะ
โอเคเจ้าไปซื้อมาบ่ซั่น
โอ้ โอ้ไม่ต้องกินนะพระเจ้านี่
หืม
โอ้มามาโอ้เดี๋ยวเบิดเดี๋ยวเบิดเดี๋ยวเบิดโอ้ยบ่ให้กินบ่ให้กิน
โอ้ย มาเอ้ยมือว่าบัด
โอ้ย บ่บ่
อืม
โอ้ย
บักเลยเจ้า
แซ่บอยู่บ่
ให้เอ้ย
คนซื้อมาไปได้กินน้ำหลังเนาะอืืม
เอาไป อ ม ห่วยจะเอิ้นก่อยเนาะ
ป้า
อืม
บ่ตาเฮ็ดเส้นนะบัดนี้
ซื้อหันได้แท้แท้